หลักคำสอนและพันธสัญญาภาค 54 การเปิดเผยที่ประทานผ่านโจเซฟ สมิธศาสดาพยากรณ์ ถึงนูเวล ไนท์ ที่เคิร์ตแลนด์ รัฐโอไฮโอ เดือนมิถุนายน คริสต์ศักราช 1831 สมาชิกของศาสนจักรในสาขาที่ทอมสัน รัฐโอไฮโอ แตกแยกกันด้วยปัญหาเกี่ยวกับการอุทิศถวายทรัพย์สิน ความเห็นแก่ตัวและความละโมบเป็นที่ประจักษ์ และลีมัน คอปลีย์ฝ่าฝืนพันธสัญญาที่จะอุทิศถวายฟาร์มอันใหญ่โตของเขาไว้เป็นสถานที่แห่งมรดกสำหรับวิสุทธิชนที่มาจากโคลสวิลล์ รัฐนิวยอร์ก เอสรา เทเยอร์มีส่วนร่วมในข้อถกเถียงนี้ด้วย ผลที่ตามมาคือ นูเวล ไนท์ ประธานสาขาที่ทอมสันและเอลเดอร์คนอื่นๆ มาถามท่านศาสดาพยากรณ์ว่าจะดำเนินการอย่างไร ท่านศาสดาพยากรณ์ทูลถามพระเจ้าและได้รับการเปิดเผยนี้ ดูภาค 56 ซึ่งเป็นภาคที่ต่อเนื่องของเรื่องนี้ ข้อ 1 ถึง 6 วิสุทธิชนต้องรักษาพันธสัญญาแห่งพระกิตติคุณเพื่อจะได้รับพระเมตตา ข้อ 7 ถึง 10 พวกเขาต้องอดทนต่อความยากลำบาก ดูเถิด พระเจ้าตรัสดังนี้ แม้อัลฟาและโอเมกา ปฐมและอวสาน แม้พระองค์ผู้ถูกตรึงกางเขนเพื่อบาปของโลก ดูเถิด ตามจริงแล้ว ตามจริงแล้ว เรากล่าวแก่เจ้า ผู้รับใช้ของเรานูเวล ไนท์ เจ้าพึงตั้งมั่นในหน้าที่ซึ่งในนั้นเรากำหนดเจ้าไว้ และหากพี่น้องเจ้าปรารถนาจะหนีพ้นศัตรูของพวกเขา ก็ให้พวกเขากลับใจจากบาปทั้งหมดของพวกเขา และกลับนอบน้อมอย่างแท้จริงต่อหน้าเราและสำนึกผิด และเนื่องจากพันธสัญญาซึ่งพวกเขาทำกับเราถูกฝ่าฝืน แม้เป็นดังนั้น มันกลับเป็นโมฆะและไม่มีผลเลย และวิบัติแก่เขาที่ก่อความผิดนี้ เพราะจะดีกว่าสำหรับเขา ที่เขาจะถูกถ่วงเสียในห้วงลึกแห่งทะเล แต่คนเหล่านั้นที่รักษาพันธสัญญาและยึดถือบัญญัติย่อมเป็นสุข เพราะพวกเขาจะได้ความเมตตา ดังนั้น บัดนี้จงไปและหลบหนีจากแผ่นดิน เกลือกศัตรูเจ้าจะโจมตีเจ้าและออกเดินทาง และกำหนดผู้ที่เจ้าประสงค์ให้เป็นผู้นำของเจ้า และให้จ่ายเงินตราแทนเจ้า และดังนั้นเจ้าพึงออกเดินทางไปยังภูมิภาคต่างๆทางตะวันตก ไปยังแผ่นดินแห่งมิสซูรี ไปยังชายแดนของชาวเลมัน และหลังจากเจ้าเสร็จสิ้นการเดินทาง ดูเถิด เรากล่าวแก่เจ้า เจ้าจงหาเลี้ยงชีพเหมือนกับคนอื่นๆ จนกว่าเราจะเตรียมสถานที่ไว้ให้เจ้า และอนึ่ง จงอดทนต่อความยากลำบาก จนกว่าเราจะมา และดูเถิด เรามาโดยพลัน และรางวัลของเราอยู่กับเรา และคนเหล่านั้นที่แสวงหาเราแต่แรก จะพบความพักผ่อนแก่จิตวิญญาณพวกเขา แม้เป็นดังนั้น เอเมน